อยากรวยต้องมีตัวช่วย 5 อันดับเครื่องรางอานุภาพรุนแรง ด้านเสน่ห์ เมตตา โชคลาภ พกพาติดตัวตามความเชื่อ เรียกทรัพย์เรียกลาภได้ดีนัก เครื่องรางตามความเชื่อของคนไทยมีอยู่หลากหลายประเภท โดยถูกสร้างขึ้นมาจากวัตถุต่างๆ อันเชื่อว่ามีความเป็นมงคล นำมาปลุกเสกอธิษฐานจิต จาระอักขระเลขยันต์ ปะจุพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดผลต่อผู้บูชา หนึ่งในนั้นคือเครื่องรางที่โดดเด่นด้วยอานุภาพด้านต่างๆ ทั้งเรื่องของโชคลาภ เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ รวยทรัพย์ ซึ่งมีอยู่หลากหลายชนิด แต่ที่นิยมพกบูชากันมาก เพราะเกิดจากประสบการณ์และปากต่อปาก รวมทั้งยังหาได้ไม่ยาก อย่างแรกเลยก็คือปลัดขิก ปลัดขิกเป็นเครื่องราง อันมากไปด้วยอานุภาพด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวยเงินทอง มีการสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ จากวัตถุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้มงคลหรือโลหะ แล้วนำมาแกะสลักขึ้นรูป ให้เหมือนเป็นรูปอวัยวะเพศชาย มีหลายขนาด ปลุกเสกอธิษฐานจิต โดยผู้ทรงเวท ส่วนมากปลัดขิกจะมีอานุภาพโดดเด่นในด้านของโชคลาภ เมตตามหานิยม เสน่ห์ ค้าขาย จึงจะเห็นได้ว่าเราพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่มักจะพกปลัดขิก เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ทำมาค้าขึ้น และอาจนำโชคลาภมาให้อีกด้วย 2. กุมารทอง กุมารี สร้างขึ้นจากดิน หรือมวลสารต่างๆที่ปั้นเป็นรูปเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง แล้วนำมาปลุกเสกให้มีอิทธิคุณในด้านโชคลาภ ความร่ำรวย ให้แก่ผู้ถือครอบครองบูชากุมารทอง กุมารี มีทั้งสายเทพและสายพราย หากต้องการได้ผลไวทันใจจริงต้องเลี้ยงกุมารพราย ที่ให้คุณแรงแล้วก็โทษแรงด้วย หากลืมของเซ่นไหว้หรือจะพูดอะไรไว้ไม่ทำตาม ต้องยอมรับในความขี้เล่นซุกซนของกุมารพรายให้ได้ ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่กลัวผี ส่วนกุมารเทพมักจะเรียบร้อย ไม่ค่อยออกมาให้เห็นนัก และต้องการบุญกุศลในการเลี้ยงดูผู้บูชาจึงต้องทำบุญบ่อยๆ แล้วกุมารทองกุมารีจะนำพาโชคลาภมาให้ 3. พญาเต่าเรือน สร้างขึ้นเนื่องจากความคิดหรือคติความเชื่อที่เกี่ยวกับพระโพธิสัตว์ เมื่อครั้งที่พระองค์ได้ทรงเสวยพระชาติเป็นพญาเต่าใหญ่ สละตนเพื่อเป็นอาหารให้กับเหล่าพ่อค้าที่อดอาหารจากเหตุการณ์เรืออับปาง เป็นคติกำเนิดเครื่องรางพญาเต่าเรือน ที่จัดสร้างจากโลหะ ลงอักขระเลขยันต์กับปลุกเสกอธิษฐานจิต จากผู้ทรงเวททำให้พญาเต่าเรือนมีอานุภาพโดดเด่นในด้านของโชคลาภ เมตตามหานิยม โพลทรัพย์ โดยเฉพาะทางด้านโชคลาภถือว่าพญาเต่าเรือนนั้นให้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เช่นมีราบรอย ดึงดูดโชคลาภให้เข้ามาไม่ขาดสาย 4. สาริกา เป็นเครื่องรางรูปนกสาริกาคู่ แล้วลงอักขระณสาริกาเพื่อให้เกิดอานุภาพ ด้านเสน่ห์เมตตา และนำพาโชคลาภโดยเฉพาะเรื่องของการเจรจา การพูดคุยที่มีเสน่ห์ผู้คนหลงไหล ผู้บูชาจะต้องพกสาลิกาไว้กับตัว ไปทำมาค้าขายหรือเจรจาธุรกิจต่างๆ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการเจรจา ทั้งยังมีอานุภาพในการดึงดูดโชคลาภอีกด้วย สุดท้าย นางกวัก มีความเชื่อกันว่านางกวักเป็นเทพีแห่งจิตวิญญาณ ที่เรียกเงินเรียกทอง เรียกทรัพย์เข้าบ้านทำให้การทำมาค้าขายดีขึ้น จึงนิยมนำมาบูชานางกวักที่สร้างขึ้นหลายขนาดจากวัสดุต่างๆ ปลุกเสกอธิษฐานจิต ลงอักขระเลขยันต์กำกับเพื่อให้เกิดผลด้านเมตตามหานิยม เสน่ห์ ค้าขาย โชคลาภ เงินทอง โดยเฉพาะคนที่ประกอบอาชีพค้าขาย จะนิยมนำมาบูชานางกวักกัน เพื่อกวักลูกค้า กวักเงินกวักทองให้เข้ามา หรือคนที่ปรารถนาโชคลาภอยากให้เงินทองไหลมาเทมา ก็มักจะบูชานางกวัก เพื่อให้กวักโชคลาภเข้ามาหาเช่นเดียวกัน